สัตว์โลกอนาคตฉบับสมบูรณ์ สัตว์ที่มีความทนมากพอที่จะอยู่รอดในทะเลทราย เทราไบต์ ทายาทของปลวก ที่พวกมันอยู่รอดได้เพราะมันคือแมลงธรรมชาติชนิดหนึ่งที่อยู่รอดได้ดีที่สุด
แมลงนั้นอยู่บนโลกของเรามานาน สี่ร้อย ล้านปีก่อน มันถือกำเนิดบนโลกพร้อมๆกับสิ่งมีชีวิตจำพวกพืชชนิดแรก พวกมันสามารถเอาชนะอันตรายทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนโลก พวกมันได้ผ่านช่วงที่เกิดการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตมาเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน พวกมันรอดได้ในขณะที่ไดโนเสาร์ล้มตาย ที่จริงแล้วนี่คือช่วงเวลาที่พวกมันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงตัวของมัน ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจว่า ในอนาคตถ้ามีสิ่งใดเกิดขึ้น แมลงก็จะเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่รอดต่อไปได้
สองร้อยล้านปีในอนาคต ชาร์คโคแพคเป็นนักล่าที่อันตรายโดยจะลาดตระเวนไปในมหาสมุทรอย่างระมัดระวัง โดยจะส่งสัญญาณให้ตัวอื่นด้วยการส่องแสง กว่าสิบล้านปี สัตว์ชนิดใหม่วิวัฒนาการขึ้น ซึ่งวิวัฒนาการมาจากเต่ายักษ์ทราทอน ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก ในความมืด หนองน้ำที่มืดมิด มีปลาเลิร์กฟิช รู้ตำแหน่งเหยื่อของมันโดยกระแสไฟฟ้า และทำให้เหยื่อช็อกตายด้วยกระแสไฟฟ้า หนึ่งพัน โวลต์ เหยื่อของปลาเลิร์กฟิช คือสแวมพัส ปลาหมึกที่อาศัยอยู่บนบกได้ มันร่วมกันสร้างสีสันต่างๆบนร่างกายของพวกมัน แต่ถ้ามันไม่สนใจสัญญาณเตือนนี้สวมพัสก็สามารถจู่โจมมันได้ รอยกัดของสวมพัสมีพิษ สามารถฆ่าได้แม้กระทั่งทราทอน